-3 องศานะคะ วันนี้เราต้องออกไปสตาร์ทรถข้างนอกค่ะ เพื่อให้รถมันเย็น เอ้ย ให้รถมันอุ่น <laughs> ด้วยที่การเราจะเดินผ่านน้ำแข็งไป อยู่ตรงนั้น เงาดีไหมคะ ต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน เงาไหมทุกคน เห็นเงาเลยเนาะ โอ้ย อันนี้ปลอดภัยนะคะ เดินในสนามหญ้า และนี่ก็หินนะคะ ปลอดภัย มาแล้วจ้า คือสภาพหน้ารถนะคะ รถของเรานะคะ น้ำแข็งก็จะเกาะอย่างนี้นะคะ มา